เปี้ย
อุ้ย
ลูกเขยเปี้ยแม่เฒ่า เพิ่นหักแพงนั่นลูกเขยหักแพงลูกเขยหักแม่
ว่าไงก่อน หักแพง
พอลูกครึ่ง
เฒ่า
อัน กุยกุย
กุยกุย ไปสีเขามาวะ
วันนั้นไปสีเขาก็เจียวอัน
นี่อีแม่เพิ่นซื้อเกลือดำมาครับพี่น้อง เกลือดำนี่โลเท่าไหร่ก่อน300 400แล้วแต่
300-400 ครึ่งโล
ครับเอาไว้
ครึ่งโล
โอ้แต่แซ่บอะกินเขาไหม
มา
ได้ยังกินล่ะครับ
จมประจอม
สมบัติจอม
อืม
แต่แซ่บ
เรื่องชุดหรอครับ
ฮะ
อ้อมหนู
อ้อมหนูอ่ะอ้อมหนูอ้อมหนูตัว โอ้นี่อ้อมหนูนี่
ก็มี
มีแข้ง
อืม
แล้วพี่น้องบางหันไปกินของทางอื่นเหมือนไกลไปเลยกลับมากินข้าวบ้านครับ เพราะว่า ได้กินแซ่บที่สานได้กินแซ่บ
ดู
นี่ ไม่ยืดตัวหรอ
อืม
ต้องถือกันต้องพุ่งเนาะ ครับ
ขอบคุณ เขาห่อน
ขอบคุณของขวัญเด้อแม่เด้อ ขอบคุณอายุมันขวัญยืนเด้อแม่เด้อ เวลากินน้ำเขาก็นุ่มเขาอ่อนขนาดเลย
เปลี่ยนเป็นยังก่อน เปลี่ยนเป็นชั้นไหนบ่เจ๊
บ่ว่า
เดี๋ยวจัดให้
ไปท่วงเปิดไปท่วงเสร็จน้ำอีกวัน
อืม
เสร็จน้ำมันหมดอีกวันส่วนอะไร ช่วงที่แม่ไปเที่ยวเนาะ
ไปอยู่
ไปเลย คน
เยี่ยมสิเกีย พูด
มีแก้วมี ไปแก้วไปไป
เดี๋ยวไปออก
ครับ มันก็แสบเหรอ
ไปหน้าตรงนี้ แล้วให้แกงหัวขา
อืม ตอน ทุกหน่อยบ่ทันได้จะหางมาแล้วมื้อนี้ บ่ใช่
เพิ่นไปอยู่
อืม
ไม่ยังไหนแม่
ตำบักหุ่งเหลือแล้วเนี่ย
ถอยถอยถอย
อืม
จานนี้ถอย
ผมพูดเลยว่าตำหุ่งอย่าง
นี่คือหรอ
ว่าแม่ตำหุ่งจริงแห่งบ่ว่าแม่นบ่
แม่แม่
ตำหุ่งจริงแห่ง
นี่
แซ่บขนาด
นี่แบบพริกก็อากาศที่สวนที่คน
แล้วผมเปิดร้านขายย่างขายตำหุ่งนี่ให้สูตรผมเดี๋ยววันนี้
ได้
ใช้ก๋วยเตี๋ยว นี่ผู้อันนั้นเด่นขายก๋วยเตี๋ยวเด่นนี่
แม่นบ่
มาจากเยาวราชเด่น
โอ้ยเดี๋ยวมาเรียนออกมาตัวนี้
มาจากเกียรติไป เอาแล้วตายแล้วได้สูตรเลยเด้อ
โอ้ตาย ตอบขอสูตร รถมือนี่เลยเรื่อง
ตะขอ
เราจะขอเนาะ
ขอมาตะขอ มาตะขอ
ก็ยัง
ขอให้หลัง
ขอ อืม อืม
ที่โลกเขาไป
ผักกาดบ้านเฮาผักกาดคุณยายไทย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ FC เด้อ กินข้าวบ้านลูกแพรอุไรพรครับมื้อนี้โอ้ยตักผิดพี่ กินข้าวบ้านลูกแพรอุไรพรแซ่บๆไปกินไสไปกินไก่วันนี้ก็บ่แซ่บก็กินอยู่นี่เนาะ
แล้วงานกลับบ้าน
อืม
แม่ไปต่อ
มือขึ้นได้มือเจ้า
ขึ้นกินข้าวเย็น
บ่มาเขาเลยว่าบ่มีคนอยู่เฮือน
ลูกแพรเพิ่นบ่เคยกินข้าวเย็นนะเตียเด้อเพิ่นกินแต่ข้าวฮ้อน
เหรอ
เออ
กดออก
อยู่ลวกครับ
เผ็ดเราไปตำบักหุ่ง
แม่บอก
อ้อมกับเผ็ดแล้วเราว่าบ่เผ็ดดอก
เผ็ดบ่ แม่ละเผ็ด
พอดี
ก็ดีครับ
เจ้ากินยา
แม่นบ่
เหล้าขมแล้วว่าอ้อมกับขมขมจังได๋ว่าแต่ดอกของกินยา
ผมติ๋วบ่
ยามะเร็ง
มาเลย
ยานักเลง
นั่น
นั่นคือ แม่เฒ่าได้ครับ FC นั่นคือแม่เฒ่าแต่ว่าภรรยาเอาไว้ที่หลังที่เฒ่าเบิ่ง <laughs> ยังไม่อยากเห็น
เบิ่งแต่แม่เฒ่า
เบิ่งแม่เฒ่าไปก่อนครับ
เบิ่งแม่เฒ่า
เขาก็บ่งามแต่เฮ็ดแนวกินแซ่บ
อือ
เราไปกินข้าวหลามนี่ก็เลยแห้ง
อืม
เราอยากใส่แม่เฒ่า
อืม
แม่เฒ่าก็เป็นมะเร็ง
ครับ
เอ้ยฉันตายแล้วแม่
เป็นนักเลงไปจังว่าเป็นหยัง
โลกนี้เลย
มันเป็นโรคตามจาง
คันยายตายนี่โลกนี้เลยเด้อ
อืม
แบบแม่ มันเผ็ดกินน้ำหนักเขาก็ได้
นี่ตำบักหุ่งพริกแห้งแซ่บ
แม่บ่เห็ดสมก็ได้
ฮอดฮอดข้าวฮอดแน่มื้อนี้
โอ้ยโอ้ยบ่เอาสิสมนัว
อืม
บ่
หลายแล้ว กินอันนี้ก่อน
บ่บ่เอา
ว่า
กินข้าวไหม คนบ่หลายหรอกแม่ปีนี้
ฮะ
คนบ่หลายวัด
เออเรื่องแรงเลย
อืม มันฮ้อนแบบ
แต่ว่ามัน
ว่าวัดสัตธรรมเนี่ย
ฮะ
วัด
บ้านนั้น
อืม
โอ้
มันย้อนโควิดนี่ละ
บ้านใดคือกัน
คนบ่ใครอยากเที่ยวหรอกครับ
คนก็มันก็เปิดเนาะ
อืม
มาแน่บ่มาแน่คนอยู่
เขาก็บ่มั่นใจกัน
ผู้มากก็ได้แต่หัวงุ้มกลับบ้านงุ้มหัวกลับบ้าน
อืม ปีนี้วัวหลาย มีฮอดวัวเลยปีนี้
ฮะ ตกสลามหัวติ
แม่น
ปาโต
วัวตัวหนึ่งนั่งอยู่ในรถ
บัตรจักบาทเพิ่น
วัว
บ่พอแล้ว
มันลอยอยู่ วัว
ที่ขายมันนี่ยังก่อน
เมาเอาจะมื่นเนี่ยเปียง เมามื่นจะได้เด้ เนาะ
อืม
เมามามื่นนึงเนาะแต่มันมาตั้งขอให้ลงว่ะ
เขาบอกลงเลย
ขอจะให้เขาสิลงเมื่อไหร่ล่ะ
อยากดู
อืม โอ้ เขาฮ้อนเนี่ยตำบักหุ่งฮ้อนเพชร
แค่บอกว่าเฮ็ดแนวกินเด้อพนักงานนี่ดีแล้วก็อยู่โอ้
ไปอาบน้ำมันไปอาบน้ำบ่ ไปอาบไป
เอาหรอ
อาบแล้ว
เรื่องมันนั้นด้วย
อาบ นี่แค่
ไปเราแวะเพิ่นก็สิบ่สอยดาวฮอดมื้อแลงอยู่บ่
แม่ตัวเวียนให้ไหลไทย เด็กผมให้ไหลไทยผมไปเห็นน้ำ
เฮ็ดนี่ล้างท้อง แก้ตัวเข้าไป
ถามพระอาจารย์นะยาย ไปผมไปก็เพิ่นนั่นเข้าบ้านมาแล้วก็สิแม่นโดนล่ะเพิ่นเตรียมตัวกับผู้ใดก็ไปกลับเข้าไปก็ไปหาเก็บดอกไม้ก่อน สิมาแห่พระเวท ก็รู้ว่า แห่พระเวทแล้วแล้วเพิ่นสิกลับมาสอยดาวบ่มื้อมาเหมือนเดิมล่ะเพิ่นเทศน์ไปบุญเทศน์แล้วเนาะ
ประธานเทศกับมืออื่นกัน
ถ้าบ้านนะ
มืออื่นพูดแล้ว
ถ้าบ้าน ที่
เป็นเหตุแค่พระ
บ่ว่าหรอก
มาอยู่ท่านมากเลยเนาะ
ไอ้ก็
มาอยู่ท่านมากเลยตอนนี้เนาะ
มันบ่มีคนไหนจะสิไปขายจังได๋สอยดาว
อยู่หันมีคนมาลูก
คนเข้าบ้านบ่
มีคนหลายกว่าของเสาแล้วว่ะ
บ่ถาม
ไม่ว่าคือละวัน
ตำบักหุ่งปูดอง
ตำหุ่งพริกแห้งครับ นี่ออมหนูใส่บักหุ่ง นี่มีแนวกินแซ่บๆครับนี่ น้อง
กระเทียมโทน
กระเทียมโทนมาจากสีเกตครับนี่ แพ้ละหมักว่ากินกระเทียม
กินแล้วคึกดีตัว
กินแล้วคึก นะครับเอากินแล้วคึก
คือแบบไร
คึกคัก
คึกคัก
เห็นบ่คือพวกคักเพื่อนอีกที
นี่ตำหุ่งนี่สูตรนี่สิพอทำแม่อยู่เนี่ย ครับ นั่งกินเก๋าเฮี้ยงแม่เขาลองฟังเลย
โอ้ ถึงมื้อแรกก็นอนน้ำเหล้าล่ะ ปฏิบัติท่าทางแล้ว มีแม่สองคนน่ะ พอดี
อิ่มแล้ววันนั้นน่ะ อาจารย์อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วก็หิวอยู่เที่ยวล่ะ
ยิ้มไว้หิวไว้
อิ่มแล้ว
น่ะ หิวเหรอ
คุณก็เสาก็ไม่เคยด้วย
แก้มคอนะ อิ่มแล้วจีหมดครับเดี๋ยวเต่าอิ่มแล้วก็หิวอีกก็แล้วนั่นหิวหรอ
ยิ้มเร็วหิวเร็ว
หิวเร็วหิวเร็วหรอกบอกเอ้ยหิวหรอกนะ
โอ้ยสิตายแดด ลูกเอ้ยกันนะทำเลย พอใช่ไปอีก
เอา มันย่อมหรือไม่ได้ตัวบ่
บ่เลย ก็เลยบ่ได้กุมารไปนำเมื่อ
มือใดมือว่าเจีย
ว่ามันหมานคือเตือน
มือใดก็ตามไปกินของปลา แม่นความเจ้าอีกแล้ว
อืม
มันเปื่อยจ้ะ
มันถึงเนี่ยบุ้ง
มันเปื่อยบ่
ไก่เหนียวมื้อนี้
เอามา ฟังให้เบิดแล้วต้องสุก
ไก่เหนียวมื้อนี้
มื้อนั้นแกงไก่เหนียวอยู่บ้านกินบ่ได้เลยหยาบแห้ง
ใส่ บักฮุงเด้อ
อื
ไก่ตีหุ่นหนึ่งไก่ตีหุ่นหนึ่งสอง
ม
ใส่บักฮุง
เอา
โอ้
ไปต้มเอาน้ำแข็งใส่ น้ำแข็งหยอดใส่
อืม
น้ำร้อนสดผมใส่กัน
เด็ดแห้งไม่ได้เลย
ปากแม่ปากต้องผู้สวมเนี่ย
ว่าอาจารย์
เห็นว่าจะ
เผ็ดปะ
เผ็ดแล้ว
ยังสิกินจังไดเนาะไปโรงทานกันไป แม่ปิยาว่าข้าวปุ้นแซ่บๆไปหาโอ้ยสิอายไปนั่งกินในโรงทาน สองเที่ยงแล้วก็มีแต่อย่ามา
ลงท่าน ต้องสิ มันคือต้นนี้หลวง ใจเอาถุงไปก่อน
สวนกับแม่ยายต่อยแต่ว่าบ่ได้ทักเนาะ
ก็เลยเขา
คือจังแม่นี่แหละครับผมก็เลยบ่สวนก็ได้
เอาแล้วก็ที่บังจากเจ้า
มีแต่จูงหลานเนี่ย
อืม
เราได้บ่ได้สังเกตกันแต่ผม
บ่สังเกตการว่าเจ้ามาตอนไหน
นี่แต่ผมสังเกต อ่า เนี่ย
อืม
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด เจ้าดี
วางก่อน
มันมากินหน่อย หัว ทางเขาตากหัว มีอาหารเนาะ
แม่นครับ เกลือดำ กินข้าวบกม่วงสุกกับ ผสมบกม่วงข้าวเจ้าผสมม่วงสุกแล้วก็โยเกิร์ตสีขาว
อืม
เพื่อรักกินโรคเกิดผล
กินเสริมกันไป
มันกินรักษาก็ได้มันว่าเขาบ่เป็นเขาก็กินรักษา
กินกันไว้ก็ได้
อืม
ว่าแม่นเป็นแล้วจังสิกิน กินเลยก็ได้
อืม
ไม่น้ำแข็งบ่ล่ะ ไปถึงไปถึง
อะไรกิน
ไปอยู่
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวจะบอกแตงโมหน่อยแพ้วแตงโมสู้กินมันเย็นแก้เผ็ด
ตากินด้วย
ผู้ใดอยากกระตักกิน
ผักจะเข้า
เจ้าสินอนบ่ที่นี่ พักจังน้อยเนาะเออเอา
พอแล้ว เดี๋ยวเข้า
อิ่มนะ
อิ่มแล้วก็พักผ่อน
กินแตงโมจังน้อยก่อน
ไปพักผ่อน
ครับ